ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆนักสะสมเดิมๆนักสะสมที่ อยู่ในวงการนานแล้วเนาะ หรือไม่ก็ ยินดีต้อนรับนักสะสมที่กำลัง เป็นหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่ในวงการฮะช่วงนี้กระแสแรงมากก็เชื่อว่าหลายคนหลายท่านเนี่ย หัน หันหน้าเข้ามาเป็นนักสะสมนะก็อาจจะดูแล้วสนุกสนานฮะเพราะว่าวงการเหรียญบ้านเราตอนนี้ฮะท่านผู้ชมฮะการเผยแพร่ค่อนข้างจะกว้างขวางขึ้นนะกว้างขวางขึ้นกว่าสมัยก่อน โอเคฮะเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะฮะบรรดาชาวนักสะสมสวัสดีครับผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่อง ทำเกี่ยวกับเหรียญรับซื้อเหรียญเข้า แล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกท่านผู้ชมฮะปอป่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานำเสนอรับซื้อเหรียญอย่างนี้ คลิปหนึ่งอย่างนั้นคลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมฮะเนาะเพราะปอป่าอาจจะยุ่งงานหลายๆด้านงานนอกสังกัดการทำเกี่ยวกับเหรียญก็มีท่านผู้ชมฮะนะ ฉะนั้นก็ปอป่าขอฝากแต่ละครั้งที่ปอป่า มาเปิดกล่องเนี่ยปอปาก่อนจะเปิดกล่องปอปาขอประกาศรับซื้อเหรียญผ่านตรงนี้เลยนะฮะ ยอมรับอ่าแล้วก็ ว่าปอปานั้นเวลามีน้อยมากท่านผู้ชมฮะโอเคกันเลยเนาะคลิปนี้ขออนุญาต มารับซื้อเหรียญ รับซื้อเหรียญก่อนเปิดกล่องท่านผู้ชมฮะนะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทสามรอบเนื้อเงินเป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้าของเราท่านผู้ชมฮะใครมีฮะสวยสุดราคาสูงสุดตอนนี้ก็อยู่ที่เหรียญละ หกร้อย หกร้อยอ่ะใครดูคลิปนี้อยู่ปะปาให้หกร้อยห้าสิบถ้าสวยระดับนี้นะนะทั้งนั้นทั้งนี้ก็ยอมให้ปะปาตรวจสอบแล้วก็เป็นคนให้ราคาสูงสุดหกร้อยห้าสิบจากหกร้อยท่านผู้ชมฮะอ่ะปะปาให้หกร้อยห้าสิบ สวยสุดนะฮะ บอกไว้ก่อนเลยว่าราคาปะปาที่ทำทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนฮะปะปาตั้งราคาให้ปุ๊บปะปามีสิทธิ์จะ <coughs> ลดราคาลงโดยไม่แจ้งบอกล่วงหน้าแต่วันนี้ คลิปนี้ล่าสุดใครมีฮะหนึ่งบาทอ่าสิบยี่สิบบาทสามรอบเนื้อเงินใครที่มีฮะ ปะปารับซื้อสูงสุดเหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทอ่ะจบหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะมาเป็น หอสมุดฮะหอสมุดใครที่มีฮะยี่สิบบาทที่ลึกเช่นเดียวกันปอปาจะไม่ให้รายละเอียดเยอะนะฮะเพราะเป็น อี พี เปิดกล่องเนาะใครที่มีให้ปอปารับซื้อยี่สิบบาท หอสมุดแห่งชาติเหรียญนี้หกร้อยบาท ราคาสูงสุดนั่นหมายความว่าเหรียญที่สวยที่สุดแล้วนะหากเหรียญ คุณภาพ drop ลงราคาก็จะ drop ลงตามก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาหรือใครที่มีเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด แบบนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะ สวยๆอย่างนี้ ราคาก็สูงอยู่แล้วฮะประมาณพันกว่าบาทเลยทีเดียวอ่ะสวยสุดสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอเคนะฮะเนาะ อ่ะปะปาฝากขอบคุณที่อนุญาตให้ปะปามาประกาศรับซื้อเหรียญ ก่อนที่จะเราจะมาเปิดกล่อง ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยเนาะวันนี้ เราประกาศรับซื้อไปสาม สามเหรียญสามชนิดราคาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องฮะกล่องนี้รู้สึกรู้สึกว่าจะมา จากจังหวัดปทุมธานีท่านผู้ชมฮะอำเภอสามโคกอ่ะเดี๋ยวป้าปา เปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไปเลยเนาะอ่ะมาจากอำเภอสามโคกที่จริงเขตปทุมธานีเนี่ยก่อนหน้านั้นก็เคยมีส่งให้ป้าปานะฮะท่านผู้ชมฮะส่งให้ป้าปาแต่ป้าปาไม่มั่นใจว่าใช่เจ้านี้หรือเปล่านะจะเป็นเจ้านี้หรือเจ้าไหนป้าปาก็ฝากขอบคุณมากๆฮะที่ให้ให้ให้ความไว้วางใจส่งเหรียญให้ช่องของป้าปาเนี่ยท่านผู้ชมฮะป้าปาขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ป้าปาอยากได้เหรียญมากเลยนะเวลาป้าปาเปิดกล่องแล้วว่าเวลา ที่ <coughs> ป้าปาทำคลิปรับซื้อป้าปาอาจจะทำหลายๆรายการทีเดียวท่านผู้ชมฮะหลายๆเหรียญในหลายชนิดราคาต่อคลิปนะฮะจะไม่ยกเหรียญใดเหรียญหนึ่งมาทำ มาทำถ้าไม่จำเป็นนะจะทำจะขอทำหลายๆชนิดราคาไปเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ป้าปาต้องการเหรียญมากมีนักสะสมนั้น หลั่งไหลเข้ามาช่องป้าปาหลั่งไหลของป้าปาก็คือเพิ่มมาจำนวนมาเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะ <laughs> พูดเพี้ยนไหมเนี่ยท่านผู้ชมฮะนี่คือใบ อ่ะใบธนาคารใบบางคนก็เขียนรายการเหรียญมาด้วยมีใบบัญชีธนาคารด้วยหมายเลขเนี่ยนะเพราะเราเปิดกล่องเสร็จเราจะโอนเงินให้ตรวจสอบเสร็จแล้วโอเคนะ ก็ ใครที่ดูอยู่ก็นะท่านผู้ชมฮะที่จะส่งเหรียญมาก็ในกล่องเนี่ยก็ก็พยายามนะใส่ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารใส่เบอร์โทรอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนะ อย่าลืมนะฮะบอกจำนวนเหรียญอะไรให้มาให้เรียบร้อยเพื่อว่าให้น้องแอดมินก็เช็คง่ายขึ้นเช็คอะไรง่ายขึ้นหลายๆอย่างท่านก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นนะฮะเพราะว่าเหรียญทุกเหรียญจะต้องทุกกล่องจะต้องผ่านการตรวจสอบก่อนเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะอ่ะ ไม่ต้องมีเหรียญเด็ดมากท่านผู้ชมฮะขอให้เป็นเหรียญที่ช่องประปารับซื้อนะเพราะประปาเองก็ไม่ได้รับซื้อเหรียญเด็ดซะทุกทุกครั้งไปนะก็เป็นเหรียญเหรียญอะไรที่ประปาแบ่งปันได้อยู่ประปาก็ขอรับซื้อตรงนั้นช่วงไหนปล่อยไม่ได้แบ่งไม่ได้เขาเลิกสะสมไปแล้วประปาก็ขอยุติ เอฟ ซี ช่องประปาที่ส่งเหรียญขายเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักนะประปาบอกขอหยุดก่อนเขาก็ให้หยุดนะฮะนะเขาไม่เคยไม่ค่อยจะโมเมท่านผู้ชมดีไปอย่างหนึ่งประปาก็สบายใจในการรับซื้ออ่ะ เดี๋ยวปอปาเทกองกันเลยดีกว่าเนาะเราเทกองกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมฮะใส่ถุงมือจะยากนิดนึงในการเปิดถุงซิปเอยเปิดกล่องเอยอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะ เจ้าของเด็กก็เขียนมาแล้วเดี๋ยวปอปาเปิดอย่างนี้เลยเนาะอ่ะคงจะมีเวลาได้ดูกันได้ดูกันอ่ะอืดขออนุญาตตัดถุงเลยท่านผู้ชมนะฮะนะว่าปอปาเปิดยากมากเปิดยากมากท่านผู้ชมฮะ อ่าเดี๋ยวเราเปิดดูกันอย่างนี้เลยอ่าอันนี้เป็นห้าบาทครุฑอย่างนี้อันนี้เป็นสองบาทที่ระลึกนะ อันนี้อะไรเอออันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเทดูกันอาจจะแยกๆมาท่านผู้ชมเดี๋ยวปาปาบรรยายแล้วก็ทำรายละเอียดให้ดูนะบางทีเขาก็แยกเป็นวาระของเขามาอย่างเงี้ยนะ อ่ะ สองบาทที่ระลึกนะฮะใครที่มีหนึ่งบาทที่ระลึกนะห้าบาทสิบบาทที่ระลึกนะฮะส่งมาตรวจสอบมาประเมินราคาหากเราคุยกันได้ ปอปาคิดว่าแบบท่านขายปอปาได้ปอปาไปออกได้ขายต่อได้ท่านผู้ชมครับแบ่งปันนักสะสมได้ปอปาก็รับซื้อโอเคเนาะก็ไปศึกษาราคาเหรียญด้วยนะฮะไปหลายๆที่ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแผงเหรียญแผงอ่าร้านขายเหรียญขายแล้วก็ลองไปศึกษาดูนะฮะลองถามดูนั่นให้ราคาแล้วก็ค่อยมาช่องปอปาก็ได้นะฮะนะเพราะปอปาที่พูดให้ไปถามที่อื่นก่อนเนี่ยเพราะปอปาก็มั่นใจว่าปอปาก็รับซื้อเหมือนท้องตลาดทั่วไปเผลอก็แพงกว่าบาทสองบาทด้วยช่วงปอปาอยากได้ของเยอะนะฮะช่วงมีนักสะสมสั่งมาเนี่ยนะ โอเคเนาะท่านผู้ชมฮะตรงนี้ เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึก รู้สึกว่า จะเป็นวาระย่อยๆนะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยเนาะเดี๋ยวปาไม่มั่นใจว่ากล้องตรงหรือเปล่าเนี่ย พูดโครมคมๆตรงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะถ้าสภาพอย่างเนี้ยปอปาก็โอเคนะฮะเนาะ สภาพอย่างนี้ปอปาโอเคนะฮะ คือสภาพแบบนี้เป็นสภาพที่ค่อนข้างจะเก็บรักษาดีท่านผู้ชมฮะนะเขารักษาดีเนี่ยมีหลายวาระเห็นไหมฮะ มีหลายวาระพอสมควรสามวาระสี่วาระห้าวาระท่านผู้ชมฮะเป็นวาระย่อยๆนะนักสะสมที่จะส่งมาเนี่ยเขาตรวจสอบทางด้านราคาบางคนก็ก็ไปทั่วแล้วแหละนะเออก็ราคาใกล้เคียงกันอะไรประมาณนี้ก็อ่ะ ก็ส่งช่องนั้นบ้างช่องประปาบ้างร้านขายทั่วไปบ้างร้านเหรียญร้านเนี่ยเขาก็ทยอยฮะนะก็ถ้าหากยังไงแล้ว ก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้ฮะนี่คือเหรียญสองบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะที่เราได้รับกันวันนี้จากนักสะสมจังหวัดปทุมธานีเดี๋ยวปอปาจะไปเร็วเลยเนาะอ่ะเนี่ยปอปารับซื้อนะฮะสภาพแบบนี้ถ้าสภาพเก่ากว่านี้ก็ไปคุยกับน้องแอดมินนะฮะท่านผู้ชมนะฮะนะอย่าเพิ่งท้อไปว่าเออปอปาคงจะประกาศคมคมคงไม่รับหรอกมั้งเหรียญที่ผ่านการใช้งานบ้างอะไรบ้างทั้งนั้นทั้งนี้อย่าเพิ่งหมดความหวังในช่องของปอปานะถ้าหากเป็นสภาพเหรียญที่ผ่านการใช้งานแย่กว่านี้ก็ลองส่งมาดูแต่ราคาก็จะไม่ค่อยเกินหน้าเหรียญปอปาไม่มั่นใจว่ามีมีเหรียญตัวติดอ่าได้รับความนิยมสักกี่เหรียญ อ่ะอันนี้เป็นปีต้นไม้เป็นเหรียญที่รับความนิยมนะฮะ ไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะท่านผู้ชมต้องแยกให้ออกนะ <laughs> เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะฮะอ่ะปีต้นไม้เนี่ย ราคาสูงกว่าวาระย่อยๆนะอ่ะนี่คือข้อมูลให้กันไปตรงนี้ก่อนก็พอเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดอ่ะใครที่มีปอปาบอกไปเรื่อยๆนะว่าใครที่มีนะผ่านใช้แบบเนี้ยนะราคาเราก็เริ่มกันตั้งแต่ยี่สิบบาท ถ้าหากท่านมีเยอะๆเนี่ย ลองลองสังเกตดูนะฮะเรามีราคาถ้าสภาพสวยเยอะๆเนี่ยปะปาก็จะให้เหรียญละยี่สิบห้าบาทถ้าสวยขึ้นไปเรื่อยปะปาก็ให้เรื่อยลองส่งลองส่งเหรียญมาก่อนนะฮะนะ หลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยปะปาคงพูดไม่จริงหรอกจะถึงเหรอเหรียญละสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานหลักเจ็ดสิบ แปดสิบหรือว่าร้อยหนึ่งลองดูก่อนนะฮะท่านส่งเหรียญมาเยอะๆก่อนถ่ายรูปมานะถ่ายรูปเหรียญมาเดี๋ยวปะปาจะช่วยดูแล้วท่านก็ช่วยแจ้งทางน้องแอดมินด้วยว่าเออสภาพผมอย่างนี้อย่างนี้นะเดี๋ยวปะปาให้น้องก็ช่วยดูลองส่งมาฮะนะสภาพผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยนะเนี่ยไร้ขาวแว่นมีแว่นเล็กๆน้อยๆเราก็ยังตีให้ยี่สิบบาทแต่ถ้ามีแว่นชัดเจนเลยท่านผู้ชมฮะนะ เราก็ให้ยี่สิบห้าบาทนะ ปะปาให้ไปจนถึงเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยท่านผู้ชมนะ ก็โอ้โหโอกาสของท่านถ้าปะปาให้ไประดับนี้แล้วไม่ไม่รับโอกาสนี้ไว้ปะปาก็นะเพราะว่าเหรียญมีราคา drop ลงด้วยถ้าหากท่านไม่รับโอกาสราคาเหรียญแต่อย่างเนี้ยปะปาก็ ไม่รู้จะให้โอกาส เอฟ ซี ยังไงช่วงที่ปะปารับนะฮะนะช่วงไหน นักสะสมรับต่อจากช่องปะปาเขานิ่งลงแล้วปะปาก็ต้องลดราคาลงอยู่แล้วเนาะแต่ช่วงนี้ทางช่องปะปายังพอไปได้อยู่นะยังมีนักสะสมเนี่ย มามามารับสินค้าจากช่องของปะปาปะปาก็ฝากขอบคุณนะฮะอันนี้ปะปาไม่มั่นใจว่า ว่าเหรียญห้าบาทคุด คุดคุดคุดอ่าคุดตรงเหรียญเนี่ย เขายังไงเอ่ยให้ท่านผู้ชมฮะน้องแอดมินไม่ได้แจ้งมานะฮะเดี๋ยวปะปาช่วยดูเดี๋ยวปะปาช่วยดูให้ละกันแล้วบอกผ่านนะท่านผู้ชม เนาะว่าเขาใช้โค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวปะปาขออนุญาตส่องกล้องเล็กก่อนท่านผู้ชมนะฮะ
กล่องไหนคะ ของคุณของคุณทลีอ่ะ
มาจากปทุมธานีกล่องนี้แต่โค้ดก็ไม่น่าจะใช่โค้ดยี่สิบห้านะ
ค่ะ คุณทลีไม่ได้แจ้งไว้ค่ะ
อ่ะ โอเคฮะคือไม่ได้แจ้งมาด้วยแล้วส่งมาแบบลอยๆเลยโดยที่ไม่ได้แจ้งมาก็คงจะรู้แหละโค้ดนี้ไม่ใช่ยี่สิบห้าท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะใครที่ส่งเหรียญห้าบาทเก้าอ่าห้าบาทคุดตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามาเนี่ยโทษทีปะปาใช้มีดคัตเตอร์นะฮะปะปาช่วยต่อช่วยตรวจสอบให้ถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้าได้ราคาสูง
ไม่คือคุดเนี่ยลูกค้าบอกว่าส่งแต่ไม่ได้บอกว่ายี่สิบห้าคือส่งราคาปกติ
นะ โอเคนะฮะปะปาจะช่วยตรวจสอบให้นะถึงแม้ว่าท่านจะยังไม่รู้ข้อมูลช่องปะปาชัดเจนนะเพราะปะปาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทโค้ด อ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยท่านผู้ชมฮะห้าบาทแบบเนี้ยนะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยราคาสูงหลายเท่าตัวเลยนะฮะปะปาให้ราคากับทำคลิปไปแล้วฉะนั้นใครที่มีอ่ะก็ลองส่งลองลองส่งมาดูนะฮะส่งมาทางไลน์ก่อนว่าเป็นโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดไหมสามโค้ดนั้นท่านผู้ชมฮะดูที่ ตัวนกวายุพักท่านผู้ชมฮะปอปาขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะอยู่ที่ตัวนกวายุพักตรงเนี้ยนะจะมีบอกโค้ดอยู่นะยี่สิบห้าโค้ดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเขาจะเป็นเลขสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าอยู่นี้แต่สองแปด สองเก้าไม่มีราคานะเป็นราคาธรรมดาที่ปอปารับซื้ออยู่ปัจจุบันวันนี้โอเคเนาะอันนี้เป็นโค้ดธรรมดานะฮะโค้ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะโอเคเนาะก็รับซื้อปกติธรรมดากันแล้วก็มามีคุด คุดเฉียงท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบกับยี่สิบสองอะไรประมาณเนี้ยท่านผู้ชมฮะนะอ่าจะเป็นยี่สิบกับยี่สิบสองอ่ะใครที่มีสภาพสวยๆเนี่ยอันนี้สภาพ ผ่านใช้แต่สวยท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะเนี่ยปอปาไม่ตำหนิหรอกแบบเนี้ยนะอ่ะเขาไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างมาไม่มีสนิมเขียวสนิมดำ ไม่ไม่กร่อนมาอะไรประมาณเนี้ยนะนะผ่านใช้งานก็ส่งมาได้เลยฮะนะปอปารับนะวันนี้ปอปารับหมดนะที่ที่ นักสะสมกล่องนี้ส่งมาจากปทุมธานีเนี่ยแบบเนี้ยปอปารับหมดเลยนะฮะรับหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคุดเฉียงคุดตรงหรือก็อีกหลายๆคุดลองส่งรูปมาดูอ่ะเนี่ยเหรียญสิบบาทสองสี่ที่ระลึกเนี่ยนะ ปอปารับนะฮะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเหรียญวาระย่อยๆเนี่ยเราก็อยู่กันที่เหรียญละสิบสามบาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะนะสิบสามบาทเท่านั้นเองก็มีวาระเด็ดๆนะใครดูแล้วไม่เข้าใจก็ส่งมามีหลายคนหลายท่านนะส่งรวบรวมมาเลยท่านผู้ชมฮะบางทีก็มีวาระวาระที่ได้รับความนิยมนะอย่างเนี้ยอ่าอ่าเป็นวาระย่อยๆเนี่ยเหรียญละสิบสามบาทเขาปนวาระนิยมมาอย่างเหรียญละสามสิบบาทอะไรประมาณเนี้ย ปอปาก็บอกน้องเขาว่าคัดแยกไม่เอานะ ให้ให้เอาแจ้งนักสะสมว่าเหรียญของคุณเนี่ยเป็นเหรียญที่ราคาเกินสามสิบบาทมีอยู่สี่เหรียญสามเหรียญสองเหรียญนะบอกแจ้งเขาไปเลยนะแล้วก็เพิ่มเงินให้เขาไปนะโอเคไม่ต้องกลัวนะว่าปอปาจะแบบ อ่าเอ้ย นักสะสมเจ้าของเหรียญไม่รู้ทางช่องเราเอาได้เอาเลยไม่ให้ทำฮะนะปอปาจะอยู่แบบ ยากๆจนๆจะอดๆอยากๆปอปาก็ยังยืนยันว่า ปอปาจะไม่ทำกรณีนั้น ไม่เป็นเยี่ยงอย่างให้นักสะสมต้องมาเห็นโอเคนะฮะเว้นแต่ว่าสุดวิสัยลืมน้องเขาลืมจริงๆหากปอปาไม่ได้เข้าไปตรวจสอบ โอเคเนาะคลิปนี้ปอปาฝากขอบคุณสำหรับบรรดานักสะสมที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าผู้ซื้อหรือผู้ขายหรือว่าบรรดาชาวคอมเมนต์ อย่าลืมนะท่านผู้ชมฮะหากชอบช่องของปอปาก็อย่าลืม กด ถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ช่องของปอปาอีกช่องหนึ่งนะเพื่อปอปาจะได้ยืนอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ทำงานตรงนี้ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะอย่าลืมนะฮะปอปาต้องการเหรียญค่อนข้างจะจะมากกว่าเดิมฉะนั้นใครที่มีก็ รีบติดต่อส่งของอ่า <laughs> ส่งมายังช่องของปอปาได้นะโอเคเนาะคลิปนี้ปอปาก็คงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ